ตัวอย่าง ข้อเขียนวิชา กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ข้อที่ 2 คำถาม ขณะที่นายช้างขับรถบนถนนสาธารณะ นายช้างได้หยุดรถที่สี่แยกเนื่องจากเห็นสัญญาณไฟแดง นายม้าขับรถมาโดยเล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย นายช้างนี่หยุดอยู่ที่สี่แยกไฟแดงแล้วนายม้าเนี่ยขับมาเล่นมือถือไปด้วย นายม้าไม่ทันเห็นสัญญาณไฟแดงจึงชนรถยนต์ของนายช้างได้รับความเสียหาย รถยนต์ของนายช้างที่จอดอยู่ไฟแดงนะ ต่อมาพนักงานอัยการฟ้องขอลงโทษนายม้าฐานขับขี่รถยนต์โดยประมาท เป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก 2522 ระหว่างพิจารณาคดีศาลชั้นต้นนายช้าง ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์อ้างว่าเป็นเจ้าของรถยนต์ซึ่งถูกชนเป็นเสียหายในคดีนี้ ดังนี้ศาลจะให้นายช้างเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการได้หรือไม่เพราะเหตุใด <coughs> คืออัยการฟ้องนะ พนักงานอัยการฟ้องนะแล้วก็ นายช้างเนี่ย ขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ร่วมไหม ศาลจะสั่งศาลจะอนุญาตให้นายช้างเข้าร่วมเป็นโจทก์ได้ไหมคำตอบนะฟังหลักกฎหมายก่อนก็คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาอาญามาตราแรกนะมาตรา2อนุ4วางหลักไว้ว่า ผู้เสียหายหมายถึงบุคคลผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำ ผิดฐานใดฐานหนึ่งรวมทั้งบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนดังบัญญัติไว้ในมาตรา4 5และ6นะ มาตราที่2คือมาตรา30วางหลักไว้ว่าคดีอาญาใดซึ่งพนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อศาลแล้ว ผู้เสียหายจะยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ในระยะเวลาใดระหว่างพิจารณาก่อนศาลชั้นต้นพิพากษาคดีนั้นก็ได้ มาวินิจฉัยนะ การที่พนักงานอัยการฟ้องขอลงโทษนายม้าฐานขับขี่รถยนต์โดยประมาทเนี่ย พนักงานอัยการเป็นโจทก์ยื่นฟ้องนะเป็นเหตุให้ทรัพย์สินใน เพราะในตามกฎหมายคือเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่น ประมาทเนี่ยเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก2522เนี่ย เป็นความผิดที่รัฐเป็นผู้เสียหายนะ รัฐเป็นผู้เสียหายและ เนื่องจากพรบเนี่ยกำหนดให้รัฐเป็นผู้เสียหาย และนายช้างมิได้เป็นผู้เสียหายหรือบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนได้ พอรัฐเป็นผู้เสียหายแล้วนายช้างก็เลยไม่ได้เป็นผู้เสียหายนะ หรือไม่ได้เป็นบุคคลอื่นที่มีอำนาจ จัดการแทนได้นะตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาอาญามาตรา2อนุ4ก็คือ มาตรา2อนุ4เนี่ย ผู้เสียหายเนี่ยหมายถึง ผู้เสียหายเนี่ยหมายถึงรัฐเป็นผู้เสียหายนะ ไม่ใช่นายช้างนะ แล้วก็นายช้างก็ไม่ใช่บุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนได้นะ ตามมาตรา 45 การแทนได้ตามมาตรา 45 และ 6 เนี่ย เมื่อนายช้างไม่ได้เป็นผู้เสียหายนะตามมาตรา 2 อนุ 4 การที่นายช้างยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์โดยอ้างว่าเป็นเจ้าของรถยนต์ซึ่งถูกชนเป็นเสียหายในคดีนี้ และศาลจะสั่งให้นายช้างเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการมิได้นะ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาอาญามาตรา 30 ก็คือ มาตรา 2 อนุ 4 เนี่ย มาตรา 30 เนี่ย ในคดีอาญาที่พนักงานยื่นฟ้องต่อศาลนะต้องเป็นผู้เสียหายนะถึงจะยื่นฟ้องเข้าร่วมเป็นโจทก์ในระยะเวลา ได้ ยื่นฟ้องเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการในระหว่างศาลพิจารณาก่อนศาลจะพิพากษาคดีนั้นได้นะ